สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่อัดขึ้นเพื่อประกอบการบรรยาย PowerPoint ในหัวข้อการเขียนรายงานเชิงวิชาการ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนบทที่ 1 บทนำกัน ก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนว่าสาเหตุที่อัดคลิปวิดีโอคลิปนี้ให้ เพราะครูตั้งใจที่จะขึ้นเนื้อหาบทใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าให้นักเรียนอ่าน PowerPoint เองเนี่ยบางทีอาจจะไม่เข้าใจ ก็เลย ใส่เสียงบรรยาย ใส่ภาพบรรยายเข้ามานะครับ แล้วก็สาเหตุที่แปะไว้ให้ใน Google Classroom ก็เพื่อที่จะต้องการให้นักเรียนเข้ามาศึกษาในเวลาใดก็ได้ ภายใน 1 สัปดาห์ที่นักเรียนสะดวก เพราะบางคนอาจจะช่วยผู้ปกครองทำงานหรือไม่สะดวกเข้ามาตามเวลาที่เรานัดหมายกันนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนสามารถใช้คลิปวิดีโอคลิปนี้ ในการศึกษาแล้วก็ทำภาระงานที่ครูมอบหมายให้ในแต่ละสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนบทที่1นะครับ ซึ่งบทที่1เนี่ยก็เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งที่อยู่ในรายงานเชิงวิชาการเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอมาทบทวนเกี่ยวกับโครงร่างของรายงานเชิงวิชาการก่อน ซึ่งครูได้เกริ่นไปแล้วนะครับในช่วงต้นเทอมนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมในห้องไปแล้ว นะครับ ก็ขอทบทวนสั้นๆแล้วกันนะครับ โครงร่างของรายงานเชิงวิชาการถ้าแบ่งออกเป็นส่วนๆจะแบ่งได้3ส่วนนะครับ นั่นก็คือส่วนต้นส่วนกลางส่วนท้าย ส่วนต้นเนี่ยมันก็จะเป็นของเรื่องปกต่างๆนะครับ กิจกรรมประกาศสารบัญภาพสารบัญตาราง สารบัญเนื้อหานะครับ ส่วนกลางก็จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่5นะครับ ส่วนท้ายก็จะเป็นของภาคผนวกแล้วก็บรรณานุกรมนะครับ บรรณานุกรมมาก่อนภาคผนวกนะครับ ภาคผนวกจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดส่วนนี้ เราได้เรียนรู้กันไปในห้องเรียนแล้วก็จะขออนุญาตข้ามไปนะครับ ส่วนสำคัญในวันนี้ที่เราจะต้องมาทำความรู้จักกันให้ละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือในส่วนของบทที่1ที่ชื่อว่าบทนำนะครับ บทที่1บทนำเนี้ยมันก็จะมีหัวข้อย่อยๆที่จะปรากฏในบทน่ะ อีกประมาณ5หัวข้อนั่นก็คือที่มาและความสำคัญวัตถุประสงค์สมมุติฐานขอบเขตของการศึกษาประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ4หัวข้อหลักๆที่ต้องมีเลยก็คือข้อ1ข้อ2ข้อ4ข้อ5แต่สมมุติฐานเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่างานแบบไหนของกลุ่มใครที่ต้องมีและงานแบบไหนของกลุ่มใครที่ไม่ต้องมีสมมุติฐานก็ได้นะครับ เริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะครับ <coughs> หัวข้อแรกก็คือที่มาและความสำคัญอันนี้เราเรียนกันไปในห้องเรียนแล้วที่มาและความสำคัญก็คือการเกริ่นให้เขาเห็นว่างานของเรามันมีความสำคัญยังไงมันจำเป็นยังไงต้องทำมันมีปัญหาอะไรหรอถึงจะต้องเขียนต้องทำมันออกมา หรือทำเสร็จแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรจากการศึกษานะครับซึ่งในส่วนนี้ครูก็ได้ให้ทำกิจกรรมกลุ่มกันไปในห้องนะครับให้ฝึกเขียนกันไป1รอบแล้วก็ครูก็คอมเมนต์ไป1รอบแล้วก็ให้เขียนส่งกลับมาอีก1รอบซึ่งก็จะขอผ่านหัวข้อตรงนี้ไปนะครับ หัวข้อต่อมาคือวัตถุประสงค์ หัวข้อต่อไปจากนี้ขอให้นักเรียนตั้งใจให้ดี เพราะว่าจะต้องเอาไปทำงานท้ายคลิปด้วยนะครับ <coughs> เจ็บคอนิดนึงนะครับ วัตถุประสงค์เนี่ยนะครับเป็นการบอกว่าทำไมเราต้องทำงานเรื่องนี้ เราทำขึ้นมาเพื่ออะไร ดังนั้นการเขียนวัตถุประสงค์จึงมักจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ตัวอย่างคำอันนี้ครูรวบรวมมาให้ที่มักจะเจอและใช้บ่อยๆนะครับ เช่นเพื่อศึกษาจุดๆๆเพื่อสำรวจจุดๆๆเพื่อค้นหาจุดๆๆหรือเพื่อบรรยาย เพื่ออธิบาย เพื่อพัฒนา เพื่อเปรียบเทียบ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ เพื่อประเมินอะไรก็ แล้วแต่งานของนักเรียน นักเรียนต้องเลือกใช้คำให้เหมาะสม แล้วก็ ให้ถูกต้องกับงานของเรางานของกลุ่มเรานะครับ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูข้างหลังนะไม่ต้องตกใจ ตอนแรกเอาเนื้อหาไปก่อนนะครับ หัวข้อที่3ครับ สมมุติฐาน สมมุติฐานเป็นหัวข้อที่บางกลุ่มก็มี บางกลุ่มก็ไม่มีนะครับ สมมุติฐานคืออะไร สมมุติฐานคือการคาดการณ์ผลลัพธ์ครับ ของงานของเราว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ส่วนใหญ่งานที่มีสมมุติฐานเนี่ยคืองานที่เป็นประเภทของการทดลองนะครับ งานของใครที่ไม่ได้เป็นการทดลองหัวข้อนี้เราก็จะข้ามไปก็จะไม่ต้องมี แต่ถ้าหัวข้อของใครที่เป็นการทดลอง ก็จะจำเป็นที่จะใส่สมมุติฐานเข้าไปด้วยนะครับ หัวข้อที่4ครับ ขอบเขตของการศึกษานะครับ ขอบเขตของการศึกษาคืออะไร คือการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะ งานของเราให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยสิ่งที่เรามาจะทำเนี่ยมันกว้างมากนะครับ มันกว้างมาก แต่เราไม่ได้ทำทั้งหมด เราทำแค่บางอัน ทำแค่บางจุด ที่มันน่าสนใจนะครับ ดังนั้น สิ่งที่มันอยู่ในหัวข้อนี้มันจะมี3หัวข้อย่อยๆ นั่นก็คือประชากรและตัวอย่าง ตัวแปรที่ศึกษานะครับ ตัวแปรที่ศึกษานี้ก็จะมีเฉพาะใน งานประเภทการทดลองนะครับ 4.3 ขอโทษทีต้องเป็น 4.3 นะครับ 4.3 คือระยะเวลาในการดำเนินงานนะครับ ขออธิบายคำว่าประชากรและตัวอย่างก่อน สมมุติครูจะทำงานสักงานหนึ่งไปเก็บ แบบสอบถามความคิดเห็นครูต้องการทำกับนักเรียนโรงเรียนประสาทรัฐประชากิจนะครับ นักเรียนในโรงเรียนประสาทรัฐประชากิจมีเยอะมากเลย จากที่ดูมาคือมี 1,083 คน เก็บไหวไหมครับ ไม่ไหว 1,083 คนเราเรียกว่าประชากร เราทำกับประชากรไม่ไหว ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องคัดเลือกเด็กบางคนหรือสุ่มเด็กบางคน เอามาทำแบบสอบถาม สุ่มมากี่คนก็ไม่รู้ สมมุติเราอยากได้100 คน 100 คนคือก้อนสีส้มทางขวามือเล็กๆ เราเรียก100 คนนี้ว่าตัวอย่าง เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างของประชากรและตัวอย่างไหม ลองดูนะมันแตกต่างกันยังไงนะครับ100 คนคือตัวอย่าง ที่เราได้มาจากประชากร นะครับ100 คนนี้ก็ไม่ใช่ครูนะ ไม่ใช่ภารโรง ไม่ใช่แม่ค้า เป็นนักเรียน นะครับทำกับทุกคนไม่ได้ทำกับตัวอย่าง100 คน 120 คนได้ไหม ได้ 200 คนได้ไหม ได้ เอาเท่าที่เราไหวนะครับ ไม่ต้องทำทั้งหมด ก้อนเล็กๆ เราเรียกว่าตัวอย่างนะ อ่ะ มีอีกตัวอย่างหนึ่ง <coughs> สมมุติครูอยากจะศึกษานะครับ สภาพสังคมของละครไทยในปี 2563 ละครไทยในปี 2563 มีเยอะไหมครับนักเรียน มีเยอะมากเนาะ เป็นร้อยเรื่อง รวมทุกช่อง ถาม ดูหมดไหมร้อยเรื่อง ดูไม่หมด ดูไม่หมดหรอกครับร้อยเรื่อง ดูตาแฉะก็ดูไม่หมด ดังนั้นเราจึงคัดเลือกมาบางเรื่องเนาะ บางเรื่องมาศึกษา ถามว่าแล้วจะ เลือกมายังไงล่ะ มันก็มีหลายวิธีเนาะ แต่วิธีที่ครูจะทำก็คือ ครูจะดูว่าละครเรื่องไหนที่ได้เรตติ้งสูงสุด 10 อันดับแรก แสดงว่าครูจะทำกี่เรื่องครับ 10 เรื่อง จากละครไทย 100 กว่าเรื่อง ครูคัดเลือกมาแค่ 10 เรื่องที่มีเรตติ้งสูงสุด ดังนั้นดังกรอบสีส้มวงกลมสีส้มทางด้านขวามือของนักเรียนคือละครไทยในปี 2563 จำนวน 10 เรื่องที่ครูเอามาศึกษา ฉะนั้นละครไทย 10 เรื่องนี้เราจึงเรียกเขาว่าตัวอย่าง เห็นไหม ตัวอย่าง จะเอามาจากประชากร เนาะ อีกแบบหนึ่ง สมมุติครูอยากจะสอบถามความคิดเห็น ในการมาเป็นครูภาษาไทยของคุณครูโรงเรียนประสาทรัฐประชากิจนะครับ ครูโรงเรียนประสาทรัฐประชากิจที่อยู่หมวดภาษาไทยมี 6 คน ทำไหวไหม คำตอบคือไหวทำได้ สามารถทำได้อ้าว ครูกลุ่มสาระภาษาไทย6คน คือประชากร ไม่ใช่ครูทั้งหมดนะถ้าเราบอกว่าคุณครูทั้งหมด ในโรงเรียนภาษาและประชากิจจะมี60คนถูกไหมครับ60คน ถ้าครูทั้งหมดแต่ เราสนใจแค่ครูภาษาไทยอะ เนาะครูภาษาไทยมีแค่6คน ประชากรมีแค่6คน ทำไหวดังนั้นทำกับทุกคนได้เลยนะครับในกรณีที่เราทำกับทุกคนให้เราใช้คำว่าประชากรได้เลยไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าตัวอย่าง นะครับไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าตัวอย่างนะแต่ถ้าเปลี่ยนกันเป็น ครูในโรงเรียนประสาทรัฐประชากิจ ทั้งหมด60คนอยากจะคัดเลือกมา10คน10คนที่คัดเลือกจะเป็นตัวอย่างนี่เราไม่ได้เอาครูทั้งหมดไงนะเราแค่เอาครูกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับดังนั้น เราสามารถทำกับประชากรได้นะครับทำกับประชากรทั้งหมดได้ ถ้าประชากรไม่ได้มีมากเกินไปและเราทำไหว นะครับดังนั้นลองพิจารณาตัวเองซิงานของตัวเองเป็นแบบไหนนะครับ ขอสรุปตรงนี้แล้วกันนะครับ ประชากรกับตัวอย่าง ตัวอย่างต้องมาจากประชากรเสมอ นะครับตัวอย่างต้องมาจากประชากรเสมอเห็นไหม เอานักเรียนมา100คนจาก 1,000 คน100คนก็เป็นนักเรียน100คนไม่ใช่ครู100คนไม่ใช่ผู้ปกครอง100คนไม่มีภารโรงหรือแม่ค้ามาปนนะครับ ตัวอย่างต้องมีขนาดเล็กกว่าประชากรเสมอ ถ้านักเรียนย้อนกลับไปดู สไลด์2อันเมื่อกี้นะครับ กรอบสีส้มมีจำนวนน้อยกว่ากรอบสีเหลืองเสมอ นะครับ ตัวอย่างหรือประชากรอาจจะเป็นคนเป็นเอกสารเป็นหนังสือเป็นสื่ออะไรก็ได้ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นคนเสมอไปเมื่อกี้ยกตัวอย่างละครไทยเห็นไหมละครไทยก็ไม่ใช่คนละครไทยเป็นสื่อนะครับดังนั้นลองดูของตัวเองซิว่างานของเราประชากรหรือตัวอย่างของเราเป็นอะไรนะครับ ข้อสุดท้ายครับงานบางงานสามารถศึกษาจากประชากรได้เลยก็ให้ใช้คำว่าประชากรเลยไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าตัวอย่าง อย่างเช่นเมื่อกี้ประชากรของเราคือครูภาษาไทย6คนใช่ไหมเราก็ศึกษาจากประชากร6คนได้เลยไม่ต้องสุ่มมานะครับอันนี้คือ ขอบเขตของการศึกษาในหัวข้อประชากรและตัวอย่าง 4.2 จะเป็นหัวข้อตัวแปรที่ศึกษา หัวข้อนี้ จะมีในเฉพาะของงานที่เป็นประเภทการทดลองนะครับซึ่งรูปแบบของงานนี้ครูเคยให้ฝึกทำไปแล้วตอนเทอมหนึ่งนะก็จะมีของใครที่มีตัวแปรที่เป็นการทดลองก็จะต้อง แยกให้ออกว่าอะไรเป็นตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมนะครับตรงนี้ก็จะขออนุญาตผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะครับ หัวข้อสุดท้ายในขอบเขตก็จะคือระยะเวลาการดำเนินงานอันนี้ไม่เยอะครับส่วนใหญ่ก็คือบ่งบอกระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มทำงานจนกระทั่งสิ้นสุดนะครับส่วนมากจะระบุเป็นเดือนกับพ.ศ.จะมีวันที่หรือไม่มีก็ได้แล้วแต่เราอันนี้ไม่ได้บังคับนะครับ หัวข้อสุดท้ายครับที่อยู่ใน บทที่1บทนำนั่นก็คือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็จะเขียนล้อๆกับวัตถุประสงค์ และสามารถเขียนมากกว่าวัตถุประสงค์ได้ว่าหลังจากที่เราศึกษาเรื่องนี้แล้วมันจะสามารถเป็นประโยชน์ต่อเรา ต่อเพื่อนหรือต่อคนอื่นๆได้อย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็น5หัวข้อที่อยู่ในการเขียนรายงานเชิงวิชาการบทที่1นะครับ คราวนี้เดี๋ยวครูมีตัวอย่างมาให้ดูตัวอย่างก็คือตัวอย่างเดิมที่เคยยกตัวอย่างไว้ให้ในห้องเรียนนั่นก็คือ สมมติครูมีงานเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการศึกษารูปแบบ การศึกษาการแปรรูปกล้วยเป็นสินค้าโอท็อป ของกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวกเนาะ เราจะเอาหัวข้อนี้ มาเขียน หัวข้อย่อยทั้ง5อันที่อยู่ในบทที่1นะครับ ที่มาและความสำคัญนักเรียนอ่านเองแล้วกันนะครับครูเคยให้ตัวอย่างไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ไม่พูดขออนุญาตข้ามไป แต่มายกตัวอย่างให้เห็นในหัวข้อที่2ถึง5นะครับ หัวข้อที่2วัตถุประสงค์ทำไปทำไมล่ะทำไปเพื่ออะไร การศึกษาการแปรรูปกล้วยเป็นสินค้าโอท็อปของกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวกนะครับเห็นไหม 2.1 ขึ้นต้นด้วยเพื่ออะไร นะครับ เพื่อศึกษาวิธีการตัวสีแดงเห็นไหมวิธีการแปรรูปกล้วยเป็นสินค้าโอท็อปของกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวก แสดงว่าเราจะไปดูวิธีการว่าเขาทำอะไรบ้างล่ะ มีกล้วยฉาบกล้วยตากกล้วยอบน้ำผึ้งเนี่ยเราจะไปดูวิธีการทำในแต่ละประเภทเลยเนาะไปศึกษาวิธีการ จนกระทั่งได้ผลิตภัณฑ์มา พอได้จะผลิตภัณฑ์มาแล้วทำอะไรอีกครับ 2.2 เพื่อศึกษาวิธีการจัดจำหน่ายอ้าวได้ผลิตภัณฑ์มาแล้วจัดจำหน่ายอย่างไรมีการทำบัญชีไหมรายรับรายจ่ายอะไรขายมากน้อย อย่างไรอะไรขายดีที่สุดอะไรขายไม่ค่อยดีขายยังไงบ้างขายหน้าร้านไปขายตามตลาดนัดมีการบริหารจัดการในการ ขายสินค้าอย่างไร เห็นไหมเราก็จะมีวัตถุประสงค์ในการศึกษา2ข้อเวลาเราไปศึกษามันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือส่วนของวัตถุประสงค์ สมมติฐานไม่มีเพราะครูไม่ได้ทดลองนะครับเพราะครูไม่ได้ทดลองในหัวข้อนี้แต่ถามว่า <coughs> คนที่ทดลองล่ะ คนที่ทดลองล่ะ ต้องเขียนอะไรนะครับ อย่างเช่นสมมุติ ทดลองในหัวข้อมีน้ำอยู่3น้ำเนาะน้ำเกลือน้ำประปา น้ำด่างทับทิมเอาไปใส่ เพื่อที่จะปลูก ต้นพลูด่าง เราอยากรู้ว่าน้ำ3ชนิดนี้น้ำไหนที่จะทำให้ต้นพลูด่างเจริญเติบโตได้ดีที่สุดสมมติฐานของเราก็จะต้องเขียนไปในทำนองในการคาดคะเนเนาะคาดคะเน ถ้าน้ำ ประปาน้ำอะไรล่ะน้ำเกลือน้ำ พลูน้ำด่างทับทิมมีผลต่อ การเจริญเติบโตของต้นพลูด่างดังนั้นน้ำ จุดๆบอกไปเลยคาดการณ์เลยดังนั้นน้ำเกลือนะครับจะทำให้ต้นพลูด่างเจริญเติบโตได้ดีที่สุดเห็นไหมฮะ บอกไปเลยสมมุติฐานคือการคาดการณ์บอกไปแล้วผิดถูกไม่เป็นไร เราอาจจะคาดการณ์ผิดก็ได้ คาดการณ์ถูกก็ได้ จากนั้นสมมุติฐาน เป็นการคาดการณ์ผิดถูกไม่เป็นไรนะครับของใครที่ไม่มี ก็ไม่ต้องใส่มาลองดูงานของตัวเองเป็นทดลองไหมถ้าเป็นทดลองก็ใส่มานะครับ หัวข้อที่4คือขอบเขตของการศึกษานะครับมาดูอันแรกเลย สมาชิก ประชากรนะครูศึกษาประชากรในหัวข้อนี้ก็คือกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวกจำนวน20คน เราไปศึกษาไหวไหมไหวอยู่แล้วไปศึกษาเลยนะครับ20คนเราใช้คำว่ากลุ่มแม่บ้านดังนั้น20คนนี้ นะครับ เราอาจจะไม่ได้สัมภาษณ์ทุกคนแต่ว่ามันอยู่ใน20คนนี้เพราะเราใช้คำว่า กลุ่มแม่บ้านเนาะ ดังนั้นงานนี้เราใช้คำว่าประชากรได้เลย ไม่ต้องใช้คำว่าตัวอย่าง นะครับเพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเป็นกลุ่มแม่บ้าน นะครับกลุ่มแม่บ้าน นั้นงานนี้ใช้ประชากรได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ตัวอย่าง นะครับ ขอบเขตของการศึกษาของครูไม่มีตัวแปร งานนี้ไม่มีตัวแปรศึกษาการแปรรูปกล้วยไม่ได้ทดลอง ไปสัมภาษณ์ไปถ่ายรูปนะไม่มีทดลองก็ไม่ต้องเขียนออกมา ระยะเวลาในการดำเนินงานครับครูตั้งใจว่าครูจะไปไปมามากลุ่มแม่บ้าน2เดือนก็คือมกราคมกุมภา64นะครับก็เขียนมาให้ชัดเจนเดือนแล้วก็ปีพุทธศักราชนะครับ สุดท้ายประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 5.1 ครูคาดว่าครูจะได้รับความรู้เกี่ยวกับวิธีการและการจัดจำหน่ายกล้วยที่แปรรูปเป็นสินค้า OTOP ของกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวก นักเรียนสังเกตตัวสีแดง ตัวสีแดงเอามาจากไหนครับ เอามาจากวัตถุประสงค์ นะครับ วัตถุประสงค์จำได้ไหมย้อนกลับไปเรามี2ข้อเนาะ เพื่อศึกษาวิธีการแปรรูปและวิธีการจัดจำหน่าย ดังนั้นประโยชน์ที่คาดจะได้รับครูเอา2ข้อนี้มารวมกันเลยเป็น1ข้อทำได้ นะครับนักเรียนจะเขียนแยกก็ได้นะก็ไม่ผิดแต่รวมกันก็ได้ไม่เป็นไรนะครับได้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการและก็การจัดจำหน่ายกล้วย ที่แปรรูปเป็นสินค้า OTOP ของกลุ่มแม่บ้านอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ข้อที่ 5.2 ข้อที่ 5.2 เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพสำหรับผู้สนใจนำกล้วยหรือผลไม้อื่นๆมาแปรรูปเป็นสินค้าจำหน่ายเห็นไหมครับ ใครได้ประโยชน์เพื่อนได้ประโยชน์ผู้อ่านคนอื่นๆที่มาอ่านได้ประโยชน์ นั้น 5.2 จะเป็น ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนอกเหนือจากวัตถุประสงค์นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการเขียนประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ <coughs> หมดและเนื้อหาของเราหมดแล้วนะครับใช้เวลาประมาณเกือบ20นาทีขออีกประมาณ2นาทีสรุปงานก่อนนะครับ งานที่จะให้ทำในสัปดาห์นี้นะครับให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับนะครับ เกี่ยวกับการเขียนบทที่1นะครับจากนั้นให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดการเขียนบทที่1ซึ่งครูแปะไว้ให้ใน Google Form ที่ครูแปะไว้ให้ใน Google Classroom นะครับนักเรียนเข้าไปใน Google Classroom แล้วก็จะเห็น Google Form Google Form นักเรียนก็พิมพ์ตอบมานะครับเนื้อหาเกี่ยวกับ วัตถุประสงค์สมมุติฐานขอบเขตการวิขอบเขตแล้วก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับซึ่งนักเรียนไม่ได้ทำอะไรก็ได้นะครับ จะทำภายใต้หัวข้อ งานกลุ่มของตนเอง กลุ่มเราทำเรื่องอะไรกลุ่มเราทำเรื่องขายโลงศพ เราก็ต้องทำภายใต้หัวข้อ การประกอบธุรกิจขายโลงศพของเราเดี๋ยวครูจะมีให้ติ๊กว่านักเรียนน่ะทำเรื่องอะไรครูจะเอาชื่อกลุ่มของนักเรียนทุกกลุ่มใส่ไว้ใน Google Form แล้วเราก็ไปติ๊กแล้วกันว่าเราทำกลุ่มอะไรและมีชื่องานของเราอยู่นะครับกันลืมนะครับและพอติ๊กชื่องานของเราเสร็จแล้ว <coughs> ก็มาทำวัตถุประสงค์ของเราคืออะไรสมมติฐานคืออะไรขอบเขตคืออะไรนะครับ ทำมาก่อนตามที่นักเรียนเข้าใจ นะครับผิดถูกไม่เป็นไรนะครับก็ เดี๋ยวก็ค่อยคอมเมนต์กลับไปแล้วกันนะครับทำมาตามความเข้าใจของเราก่อนจากที่ได้ฟังครูในคลิปนี้นะครับ กำหนดส่งครับภายในวันศุกร์ก่อนเวลาเที่ยงคืนถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามได้ที่ Google Classroom นะครับก็คือพิมพ์สอบถามไว้นะครับแล้วก็หรือโทรมาที่เบอร์ครูก็ได้นะครับ การเช็คเวลาเรียนจะเช็ค การเช็คเวลาเรียนจะเช็คว่านักเรียนส่งงานไหม ถ้านักเรียนเข้ามาส่งงานภายในระยะเวลาที่กำหนดครูก็จะเช็คเวลาเรียนให้ แต่ถ้าเกิดไม่ส่งงานก็จะถือว่าขาดเรียนนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอการบรรยาย เกี่ยวกับการเขียนบทที่ 1 บทนำนะครับ แล้วก็การอธิบายภาระงานไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ